เมื่อนานมาแล้ว กาลากอนซึ่งเป็นชนเผ่าผู้มีอารยธรรมเวทมนต์ก้าวหน้าที่สุดในบรรดาเผ่าต่างๆของทวีปเอเลียได้พยายามเปิดหลุมมิติสิ่งที่ลือกันว่าเคยถูกเปิดออกโดยคนสมัยโบราณกลับกลายเป็นการเปิดรอยแยกปฐพีที่ปลดปล่อยเหล่าอสุรกายออกมา ยุคสมัยแห่งความวุ่นวายอันเนิ่นนาน สิ้นสุดลงด้วยการปรากฏกายของเหล่าวีรบุรุษผู้ผนึกรอยแยกปฐพีไว้ได้ในที่สุดและก้าวเข้าสู่ศักราชเอเลียใหม่ เวลาล่วงเลยมาถึงศักราชเอเลียใหม่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด เทโฟทายาทของชนเผ่ากาลากอนที่ล่มสลายได้พยายามเปิดหลุมมิติขึ้นอีกครั้งเพื่อกอบกู้เกียรติและศักดิ์ศรีของเหล่าบรรพชนผู้ล่วงลับ แต่นักเวทผู้ยิ่งใหญ่แห่งอาณาจักรราฮิลแอสตาเกรงว่าความผิดพลาดของเทโฟจะกลายเป็นการเปิดรอยแยกปฐพีขึ้นใหม่อีกครั้งเขาจึงใช้กำลังทั้งหมดเพื่อหยุดยั้งเทโฟและนำมาสู่จุดเริ่มต้นแห่งสงครามในช่วงท้ายของสงครามระหว่างกองทัพของเทโฟและราฮิลรอยแยกปฐพีกลับเปิดขึ้นใหม่อีกครั้งในระหว่างการต่อสู้ของเทโฟและแอสตา แต่มีบางอย่างทำให้รอยแยกนั้นปิดลงอย่างรวดเร็วไม่เหมือนในอดีต มันดูดกลืนทุกสรรพสิ่งในบริเวณรอบๆเข้าไปจนสิ้น แม้แต่เทโฟและแอสตาก็ไม่อาจหลุดรอดจากการดูดกลืนนี้ และหายสาบสูญไปพร้อมกับรอยแยกปฐพีที่ปิดลง รอยแยกปฐพีที่เปิดขึ้นอีกแม้เพียงชั่วคราว ได้สร้างความประหวั่นพรั่นพรึงไปทั่วเอเลีย ราชาของแต่ละอาณาจักรและทายาทของเหล่าวีรบุรุษผู้ผนึกรอยแยกได้รวมตัวกันเพื่อก่อตั้งสภาเวทมนต์ซึ่งเป็นองค์กรควบคุมเวทมนต์ระดับนานาชาติ โลกดูเหมือนจะหวนคืนสู่ยุคแห่งความสงบสุขอีกครั้ง จนกระทั่งเทโฟปรากฏกายขึ้นในเอเลีย หลังจากหายสาบสูญไปได้สิบแปดปี ในโลกที่ถูกปกคลุมด้วยม่านแห่งความมืดมิดบัดนี้เรื่องราวของท่านในฐานะกองกำลังแห่งราฮิลผู้ที่จะหยุดยั้งเทโฟและกอบกู้อาณาจักรได้เปิดฉากแล้ว